ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ทราบว่าตอนนี้ท่านอยู่ในพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบมา กี่จุดที่ไหนบ้างครับ ที่เริ่มเข้าสู่สถานการณ์ที่คลี่คลายแล้วครับท่านครับ
ก็ตัวผมเองก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 ไปแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมาย ให้ผมดูพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
ครับ
ปัตตานีแล้วก็ด้วยความที่ผมมาอยู่พื้นที่หาดใหญ่เพราะผมเป็นคนหาดใหญ่ก็เลยมาอยู่ในพื้นที่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ในขณะนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า
ค่ะ
ครับ
พื้นที่ชั้นในของอำเภอหาดใหญ่ น้ำลดลง เกือบ 100% ละน้ำแห้งนะครับ
อืม
อืมครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ย ตัวผมเองแล้วก็ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่าน อนุทินชาญวีรกูลก็มีข้อสั่งการนะครับว่า
ครับ
ให้ลงสำรวจแล้วก็ เอาถุงยางชีพไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่เข้าไปไม่ค่อยถึงผมก็ได้มีการที่เมื่อวานเริ่มเข้าได้ก็ได้มีการร่วม
ค่ะ อืม
ปฏิบัติการกับทางหลวงชนบทและทางหลวง แผ่นดินนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็ได้มีการมอบถุงยางชีพในพื้นที่ชั้นในที่เข้าไปไม่ถึงและวันนี้เราก็ได้มีเตรียมการ ถุงยางชีพอีก 6,500 ถุงก็จะเข้าไปในพื้นที่ชั้นในอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หลังจากนี้ไปท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านมีแผนที่จะเข้าไปฟื้นฟูจุดไหนบ้างอะไรยังไงนะฮะและก็จะเยียวยามีเรื่องไหนที่ต้องจัดการนะครับ
คือการฟื้นฟูและเยียวยา
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลก็มีข้อสั่งการผ่านทางตัวผมมาเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าการเยียวยาตอนนี้ทางใน9จังหวัดทางภาคใต้ที่เกิดอุทกภัยในคราวนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีได้เพิ่มงบฉุกเฉินให้แต่ละจังหวัดจังหวัดละ100 ล้าน
ค่ะ
ผู้ว่าสามารถนำไปใช้ก่อนและรายงานทีหลังกรมบัญชีกลาง ตอบว่าเมื่อประกาศเป็นภัยพิบัติแล้ว สามารถใช้ได้เลยไม่ต้อง
อืม
ขออนุมัติถ้าการขออนุมัติมันจะยะล่าช้าเราไม่ทันการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะไปใช้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนั้นก็คือส่วนที่หนึ่งในส่วนที่สอง เราก็จะทำการ ในการจ่ายให้กับผู้ที่น้ำท่วมเนี่ย ก็คือ 9,000 บาทต่อหนึ่งหลังคาเรือนนี่คือครั้งที่ส่วนที่สอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และที่สำคัญที่สุดส่วนที่สามขณะนี้ก็เท่าที่ทราบนะที่ผมได้รับรายงานจากส่วนกลางจากศูนย์กลางที่กองบัญชาการที่ค่ายคอหงหรือมทบ 42 นะครับ
ค่ะ
ก็ได้มีการรายงานเมื่อวานนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตเกิดจาก นะจะจมน้ำตาย55คน แล้วก็เสียชีวิตเกิดจากโรคภัยธรรมชาติ30คนรวมทั้งสิ้นแล้วประมาณ85คน
อืม ค่ะ
ใน
อืม
85คนเหล่านี้พวกที่เสียชีวิตที่สำรวจได้และยังสำรวจอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีเราจะเยียวยาให้ ศพละ2 ล้านบาท
อืม
เพื่อการ
อืม
ค่ะ
เป็นการฟื้นฟูและที่สำคัญก็จะต้องมีการลักษณะของเป็น Big Cleaning ซึ่ง
ค่ะ
ครับ
น่าจะมีการเริ่มสตาร์ทวันนี้แต่ขณะนี้ต้องเรียนนะครับว่าประปายังไม่ไหลอะไรพวกนี้ก็คงจะต้องระดมรถดับเพลิงจากในเมืองและรอบๆเมืองและรอบๆจังหวัดมาช่วยทำการ
อืม อืม ค่ะ อา
Big Cleaning แต่จะมีคำถามว่าแล้วบ้านเนี่ยเราจะเข้าไปดูแลอย่างไรเพราะแต่ละ
ค่ะ
ครับ
บ้านก็เต็มไปด้วยโคลนและก็ความสกปรกจากน้ำท่วม ก็ต้องขอเรียนครับว่าในส่วนนี้ก็ผมก็ได้หารือกับทางท่านนายกรัฐมนตรีว่าควรจะดูซิว่าบ้านไหนที่เขาช่วยตัวเองได้ไหมถ้าช่วยตัวเองได้ก็ทำกันไปก่อนถ้าช่วยตัวเองไม่ได้ก็ขอให้
ค่ะ
แบ่งเป็นรายกระทรวงเข้ามาช่วยกันคลีนนิ่งและฟื้นฟูฟื้นฟูในที่นี้หมายความว่าเมื่อบ้านจมน้ำสายไฟต่างๆได้รับ
ค่ะ
การแช่น้ำก็จะเกิดช็อตเวลา
อืม
ส่งกระแสไฟเข้ามา
ค่ะ
ตามปกติเพราะตอนนี้ตัดน้ำตัดไฟนะฮะ
ค่ะ
เมื่อส่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องหาหน่วยงานในการรับผิดชอบเพื่อไปเปลี่ยนสายไฟ ซึ่งในก่อนหน้านี้ตอนที่ผมอยู่
อืม
กระทรวงแรงงานที่แม่สายเมื่อปีที่แล้วคงจำได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่น้ำท่วมที่แม่สายแรงๆเราก็จะรับอาสาว่าในบล็อกนี้จำนวนกี่ร้อยหลังคาเรือน
อืม
กระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเข้าไปบูรณะให้คือเราจะไปเปลี่ยนสายไฟอะไรปลั๊กไฟอะไรทั้งหมดเบ็ดเสร็จอันนั้นผมคิดว่ามันควรจะเป็นอีกช่วงหนึ่งหลังจากมีการฟื้นฟูเรียบร้อย
อืม ค่ะ อา
ครับ
อา
ในการล้างเอาบิ๊กคินเรียบร้อยนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและมีความสำคัญแต่
ค่ะ
ครับ
ผม
อืม
เชื่อว่านะครับกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งคงทำไม่ไหวเพราะพื้นที่ทั้งรอบนอกรอบใน
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดสงขลาที่น้ำท่วมคราวนี้ มันปริมาณเยอะมาก
ครับ
นะครับ
ค่ะ ท่านคะ ขอเรียนถามในส่วนของเส้นทางสัญจรค่ะ ตอนนี้นี่ได้มีการเปิดเส้นทางที่ให้ประชาชนได้สัญจรหลังจากที่น้ำลดเนี่ยค่ะ ไปมากแล้วหรือยังคะ
คือตก ในรถตัวเมืองหาดใหญ่การสัญจรเดินทางได้
ค่ะ
ทุกเส้นทางเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ
หรือคงเหลือแต่ เมืองชั้นในนะครับซึ่งอยู่ใน หาดใหญ่เขาแบ่งเป็น4โซน
ค่ะ
คือโซน3โซน4ที่ขณะนี้ยังมีน้ำท่วมขังอยู่บ้าง แต่ไม่ได้ลึกมากก็คงจะต้องรีบเข้าไปเพื่อเอาอาหารน้ำดื่มและข้าวกล่อง
ค่ะ
ที่เราผลิตอยู่แล้วเข้าไปแจกชั้นในแต่ที่เห็นภาพเมื่อวานนี้ที่ผมเข้าไปแจกนะครับก็ทุกหน่วยงานโดยเฉพาะในหน่วยงานทหารก็มีการนำอาหารข้าวกล่องแล้วก็ถุงยางชีพแล้วก็น้ำดื่มเนี่ยเข้าไปแจกให้กับชาวบ้านก็ต้องบอกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เยอะมากนะครับแต่วันนี้ก็ต้องคงเป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราจะต้องรีบดำเนินการเพราะตัวของกระทรวงคมนาคมเราก็ได้ท่านปลัดก็ได้ระดมถุงยางชีพทั้งหมดคือ
อืม
20,000 ชุดลงมาในพื้นที่แ
อื
ครับ
ต่ตัวผมเองแล้วก็ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเราก็ได้ตั้งศูนย์
มค่ะ
เพื่อประกอบอาหาร
ค่ะ
ให้กับพร้อมทานนะฮะก็
อืม
ครับ
คือพวกข้าวผัดข้าวนู่นนี่นั่นนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นข้าวกล่องเนี้ยไปเสิร์ฟให้วันหนึ่งในขณะนี้เราก็ผลิตผมคิดว่าไม่น้อยกว่า 2 ถึง 3 ชุดและถ้ายังมีภาคเอกชน
ค่ะ
เช่นหอการค้าเนอะแล้วก็ยังมีอีกหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเข้ามาช่วยสนับสนุนผมคิดว่าขณะนี้เราน่าจะผลิตข้าวกล่อง ได้วันละไม่น้อยกว่า 50,000 กล่องเพื่อจะพยายามสนับสนุนออกไป
ครับ
ถามว่า 50,000 กล่องพอไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในหาดใหญ่ผมคิดว่ามีไม่น้อยกว่า 200,000 คนนี่คือปัญหา
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็บูรณาการทุกส่วนร่วมกันอยู่ในขณะนี้นะครับรวมทั้งจิตอาสาอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
อืม
เยอะมากเลยครับจิตอาสาผมต้องขอบคุณ ที่จิตอาสาโดยเฉพาะจิตอาสามาจากเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็มาจากทางพัทยาภูเก็ตเอาว่าผมเห็นเกือบทุกจังหวัดนะฮะโดย
อืม ค่ะ
ครับ
เฉพาะเอาเรือท้องแบนเข้ามาช่วยเอาเจ็ตสกีเข้ามาช่วยเพราะช่วงน้ำสูงจริงๆเรือท้องแบนวิ่งไม่ได้ต้องใช้เจ็ตสกีอย่างเดียวในการรับส่ง
ค่ะ
ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ครับ
บางครั้งมีผู้เสียชีวิตเราก็ต้องนำ ศพออกจากที่บ้าน
ครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องทำในขณะที่น้ำสูงสุดแต่ข้อจำกัดคือน้ำเชี่ยวกรากมาก
อืม ค่ะ
เพราะ มันไม่สามารถเข้าไปได้ก็อยู่ได้เป็นจุดๆแล้วก็เอาเจ็ตสกีขนถ่ายออกมาแล้วก็เอาขึ้นเรือท้องแบนแล้วก็วิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับ
อืม
ครับ
อืม ค่ะ
ท่านรองพิพัฒน์ครับ ตอนนี้ ในส่วนของการจราจรการคมนาคมเนี่ยเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วในเรื่องการที่จะมีการใช้รถน้ำไล่โคลนจากกรมทางหลวงหรือทางหลวงชนบทมาช่วยกันเนี่ย มีการบูรณาการยังไงบ้างครับตอนนี้
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการยังมายังนายกเทศบาล นายกเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าให้ระดมรถดับเพลิง นะครับแล้วก็ให้หลายๆหน่วยงานที่มีเครื่องจักรเช่นรถน้ำอะไรพวกนี้ระดมเข้ามาในเมืองหาดใหญ่เพื่อทำการล้างเมืองแล้วก็เก็บขยะ
อืม
การเก็บขยะผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าเราไม่
อืม
ค่ะ
เก็บ รีบเก็บมันก็จะเกิดการเน่าเหม็น
ครับ
ทั้งเมืองเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
วันนี้ท่านนายกจะบินมาจากกรุงเทพมาสั่งการในเรื่องนี้ด้วยตนเองนะครับ
อาค่ะ
แต่ที่ผมอยากจะฝาก ทางท่านพิธีกรนะครับว่าใน
ได้ครับ
ค่ะ
เรื่อง ที่มีดราม่านะครับอันนี้ผมต้องขอสะท้อนเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าพวกท่าน ที่เป็นผู้รู้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือสื่อมวลชนบางสื่อนะครับผมไม่
ครับ
ค่ะ
ได้พูดถึงทุกสื่อ มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่แก้ปัญหานู่นนี่นั่น ผมถามว่าพวกท่านอยู่ในพื้นที่หรือไม่
อืม
พวกท่านเมื่ออยู่ในพื้นที่พวกท่านสามารถเข้าไปในพื้นที่ที่ลำบากจริงๆได้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
พวกท่านวิจารณ์บนกระดาษวิจารณ์ง่ายแต่พวกท่านกำลังทำลายขวัญและกำลังใจของผู้ที่ทำงานหน้างานในขณะนั้นก็เช่นอาสาสมัครต่างๆที่เหนื่อยแทบจะแย่บางท่านนะครับผู้อาสาสมัครทั้งวันไม่ได้ทานข้าวแต่พวกท่านมาถึงโจมตีผ่านสื่ออย่างเดียวพวกท่านเอาชีวิตของคนนะครับเอาความลำบากความเหนื่อยของอาสาสมัครมาเป็นตัววิจารณ์เนี่ยผมคิดว่าไม่ถูกต้อง
ค่ะ อืม
คนเราวันในภาวะที่วิกฤตที่สุด
ค่ะ
มันควรจะออกมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่ใช่พวกท่านออกมาโจมตีว่านู้นไม่ได้นี่ไม่ได้ผิดตรงนู้นผิดตรงนี้ก็ผมเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ผิดเราต้องแก้อย่างที่ผมเรียนให้
ค่ะ
ครับ
ทราบว่าถนนสองเส้นที่อยู่เมืองหาดใหญ่อยู่ขั้นกลางมันก็คือเส้นบายพาสสนามบินไปปัตตานีอีกเส้นหนึ่งคือลพบุรีราเมศ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในขณะที่น้ำเที่ยวสอบถามว่าเราทำอะไรได้ไหม
อืม ค่ะ
และหาดใหญ่ไม่เคยท่วมมาแล้ว15
ครับ
ปีวันนี้เมื่อน้ำ
อืม
เปลี่ยนทิศนะครับเที่ยวนี้ต้องบอกว่าน้ำเปลี่ยนทิศนะครับและการ
ค่ะ
ที่มีฝนตกมากผิดกว่าปกติคือในระยะเวลา 4-5 วันน้ำตกลงมาในพื้นที่เมืองชั้นในหาดใหญ่พันกว่ามิลลิเมตรผมคิดว่าอะไรก็เอาอยู่ยาก
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้ก็ขอช่วยสะท้อนให้ผมหน่อยว่า
ค่ะ
คนทำงานเขาก็เหนื่อยพวกท่านที่อยู่ในที่ไหนผมไม่ทราบ
ครับเข้าใจ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
พื้นที่ไม่ได้ลงแล้วพวกท่านมาวิจารณ์แล้วมาด่ารัฐบาล
อืม
อืม
ก็พวกท่านมาลองเป็นรัฐบาลเองบ้างแล้วดูที่ว่าเจอเหตุการณ์นี้พวกท่านจะแก้ปัญหาอย่างไรอันนี้ผมขอสะท้อนเลยนะสิ่งที่ผมพูดผมรับผิดชอบถ้าพวกท่านจะโจมตีมาที่ผมคนเดียวผมรับผิดชอบได้นะครับแต่อย่าไปโจมตีคนอื่นหน่วยงานอื่นและโดยเฉพาะอาสาสมัครที่มาช่วยทำงานเขาเหนื่อยครับ
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีจิตอาสามาจากทั้งประเทศครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อะ
โดยสถานการณ์ผมก็เชื่อว่าน่าจะเกิดความเครียดกันพอสมควรนะครับ
อืม
ทั้งคนที่ลงไปช่วย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเจ้าหน้าที่หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ที่ประสบภัยเอง สถานการณ์ต่อเนื่องก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างแต่เรื่องของที่ทางท่านรองนายก พูดถึงก็คือว่ากรณีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าทางรัฐบาลไม่ทำงานไม่อะไรเนี่ย
อืม
คือ ท่านอยากจะบอกว่ายืนยันว่า คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะเห็นสภาพมากกว่า
อา
นะครับการแก้ปัญหาก็ว่าไปตามสถานการณ์ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะ
ท้ายที่สุดครับท่านรองนายกครับท่านมีอะไรที่จะสื่อสารอีกไหมถึงประชาชน
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่กำลังทำงานทุกภาคส่วนและก็ทางประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่วันนี้ทางรัฐบาลเองก็กำลังเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูครับ
ครับก็ขอให้กำลังใจนะครับสำหรับพี่น้องที่ประสบภัยกับอุทกภัยในคราวนี้นะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลก็ฝากให้ผมมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาในเบอร์ใหญ่ ก็เพื่อหาวิธีเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดแล้วก็ส่งให้ท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ทุกหน่วยงานทุกกระทรวงเราระดมกันลงมาอยู่ในพื้นที่หาดใหญ่
ค่ะ
แต่ละกระทรวงก็มีการตั้งวอลลุ่มแล้วก็มีตั้ง เป็นศูนย์เพื่อประกอบอาหารให้กับ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในขณะนี้แต่ที่สำคัญและรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลหาทุกวิถีทางที่จะเข้ามาช่วยเหลือเยียวยา
ครับ
แต่การที่ เมื่อตอนน้ำท่วมสูงมากรัฐบาลและโดยเฉพาะ แม้แต่อาสาสมัครก็ยังไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้
ครับ
และที่สำคัญผู้ที่รู้มากที่สุด
อืม ค่ะ
ก็คือ ผู้บริหารในเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ติดน้ำอยู่ในบ้านแล้วก็คือออกจากบ้านไม่ได้
อืม
ค่ะ
อืม
ติดต่อสื่อสารไม่ได้เพราะ
อืม
สัญญาณโทรศัพท์ต้องบอกว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
นี่ก็คือข้อจำกัดที่ว่าเราไม่สามารถสื่อสารและประสานกันได้เลย
อืม
แล้วการเดินทางแม้แต่ว่า1 กิโลเมตรหรืออะไรเงี้ย ต้องใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมง1 ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเพราะการเดินทางยากมากก็ขอฝากนะครับว่า
อืม ค่ะ
ขอให้พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อน ภายในจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่นะครับ ก็รัฐบาลจะรีบเยียวยาขณะนี้ก็มีคำสั่งออกมาเป็นช่วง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 นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งพวกท่านนะครับ
อืม
ก็ขอให้กำลังใจ
ค่ะ
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาวหาดใหญ่ชาวจังหวัดสงขลาและตัวผมเองผมก็เป็นคนหาดใหญ่นะครับท่านนายกเลยบอกว่าให้ผมมาฝังตัวที่หาดใหญ่ผมก็ยังอยู่ในหาดใหญ่นะครับอีกสักครู่ผมก็จะเข้าพื้นที่แล้วไปแจกถุงยางชีพ
ค่ะ
ต่อในส่วนที่ยังมาไปมีถุงยางชีพไปไม่ถึงมันยังมีเมืองชั้นในที่ลึกๆตามซอกซอยที่ยังไม่ได้รับถุงยางชีพเพราะฉะนั้นก็ขอฝาก
ค่ะ
ให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ
อือฮึ
ถึงแม้สิ่งที่ผมพูดอาจจะสะเทือนใจใครบางคนก็
ค่ะ
อืม
ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจและไม่ได้อยู่เฉยเราพยายามแก้ปัญหาทุกวิถีทางครับ